นับถอยหลังอีก 48 ชั่วโมง ฝนชุดใหม่จ่อกระหน่ำไทยทุกภาค ฝนตกหนักระวังลมแรงแนวปะทะอากาศ ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2568 วันนี้ขอพาทุกท่านติดตามเส้นทางของฝน ที่มีแนวโน้มว่าฝนจะเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง ตั้งแต่วันที่ 13-16 ตุลาคมนี้ ลักษณะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใดบ้าง พื้นที่ใดจะได้รับผลกระทบ บริเวณพื้นที่ใดจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย ต้องรับมือกับฝนตกหนักและลมแรง ส่วนในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในพื้นที่ใดบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ประกอบกับการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าในช่วงวันที่ 13-16 ตุลาคม จะมีมวลอากาศเย็นที่มีกำลังอ่อนจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนล่าง ประเทศเวียดนามและสปป.ลาวตอนบน ประกอบกับมีลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดเสริมเติมความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย เข้าสู่ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่เคลื่อนตัวเข้ามายังคงมีกำลังอ่อน และเข้ามาในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเรามีความร้อนชื้นสะสมอยู่ จึงเข้าช้อนปะทะกันทำให้มวลอากาศยกตัวขึ้นกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองอาจมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในช่วงวันที่ 13-16 ตุลาคม บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยภาพรวมการกระจายตัวของฝนจะอยู่ราวๆ60% ถึง 70% ของพื้นที่ โดยจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ บางพื้นที่อาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึก ในขณะที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่อง และฝนตกหนักบางแห่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อมในทุกภาค จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย เมื่อเกิดฝนฟ้าคะนองในช่วงดังกล่าว ควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง เนื่องจากอาจมีลมกระโชกแรง ต้นไม้หักโค่น และฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ พื้นที่เสี่ยงภัยโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ราบลุ่มภาคกลางพื้นที่รับน้ำท้ายเขื่อนพื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาและพื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำสาขาต่างๆให้ติดตามรับมือเฝ้าระวังมวลน้ำสะสมซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่งอีกทั้งในบางพื้นที่เจอสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงก็ทำให้เกิดน้ำท่วมขังบ้างแล้วแอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะแนวโน้มการคาดหมายดังกล่าวเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องติดตามรับมือเท่านั้นนะคะยังคงต้องติดตามสถานการณ์สภาพอากาศและรายละเอียดในแต่ละวันอย่างต่อเนื่องทางกรมอุตุนิยมวิทยาจะแจ้งเตือนอย่างไรต่อไปแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ ส่วนลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยของเราในวันนี้ได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดเสริมเติมความชื้นปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยด้วยกำลังปานกลางประกอบกับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่งผลทำให้ในวันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องและจะมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยฝนจะเริ่มกระจายตัวเกิดขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำและช่วงดึกบางพื้นที่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องจากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายของวันนี้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองในบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ในขณะที่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำจะเป็นช่วงที่มีการกระจายตัวของฝนเพิ่มมากขึ้นตามโมเดลจะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนจะแผ่กระจายตัวปกคลุมในหลายพื้นที่ทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ถูกปกคลุมด้วยสีฟ้าซึ่งเป็นฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักยังคงมีลักษณะกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมตามโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดง หลังจากนั้นในช่วงดึกของวันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออก จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีพระนครศรีอยุธยาราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครและสระบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ซึ่งเสี่ยงภัยฝนตกหนักบางแห่งในวันนี้เฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นเอาไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าในวันที่ 12 ตุลาคมบริเวณประเทศไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมและร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงส่งผลทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง20-40% ของพื้นที่ในขณะที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ยังมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่ง ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าฝนจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ โดยในช่วงบ่ายของวันที่ 12 ตุลาคม จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวในบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ในขณะที่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำ การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางจนถึงตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยฝนตกหนักจะกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม สำหรับในช่วงดึกยังคงมีฝนฟ้าคะนองในบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออก หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาคมเป็นต้นไป ตามที่แอดมินได้แจ้งเอาไว้แล้วในข้างต้น ว่าบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นในทุกภาค และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยอาจมีลมแรงในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนล่าง สปป.ลาว บางช่วงจะเข้าปกคลุมถึงบริเวณตอนบนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยกำลังอ่อน ในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีความร้อนชื้นสะสมอยู่ จึงทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้น มวลอากาศยกตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว กลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนอง และจะมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมและร่องมรสุมอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง จากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายหลายพื้นที่บริเวณประเทศไทยของเราทั้งภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง จากนั้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำ การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น มีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม ส่วนมากในบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งตามโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีเหลืองเข้ม จนถึงสีแดง พื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงถูกปกคลุมด้วยสีฟ้า แผ่เป็นแพใหญ่ บริเวณดังกล่าวจะเป็นฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง จากนั้นในช่วงดึกยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งหลายเหตุปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลทำให้ทั่วไทยมีฝนตกหนักสลับเบากันไปในทุกภาค จนถึงวันที่ 18 ตุลาคม การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้นเป็น60% ถึง 70% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง จากนั้นตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคมเป็นต้นไปจะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ซึ่งมีกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเราในช่วงแรกจะทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นซึ่งยังคงส่งผลทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งรวมทั้งอาจมีลมแรงบางพื้นที่ส่วนมากในบริเวณตอนล่างของภาค ในขณะที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านในบริเวณดังกล่าวและลมมรสุมที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักต่อเนื่องแบบยาวๆพื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องเฝ้าระวังฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมโดยเฉพาะพื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาและในลุ่มน้ำต่างๆในพื้นที่ภาคกลางอาจมีระดับน้ำสูงขึ้นอีกทั้งยังมีปรากฏการณ์น้ำทะเลหนุนสูงซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่งขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามรับมือเฝ้าระวังเอาไว้ด้วยนะคะหลังจากในช่วงแรกที่บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิจะค่อยๆลดลงซึ่งมวลอากาศเย็นจะแผ่ลึกเข้ามาปกคลุมทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนคาดว่าอุณหภูมิจะเริ่มลดลง 1-3 องศาเซลเซียสได้รับลมเย็นกันตลอดทั้งวันทำให้อากาศเย็นสบายในขณะเดียวกันการกระจายตัวของฝนก็จะเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัดทั้งในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมไปถึงบริเวณภาคกลางตอนบนส่วนภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องแต่ภาพรวมฝนจะลดน้อยลงบ้างเบื้องต้นคาดว่าในช่วงดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่เท่านั้นต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 25 ตุลาคมเลยทีเดียวซึ่งในช่วงดังกล่าวหลายเหตุปัจจัยอาจเข้าเกณฑ์การประกาศการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการของกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งยังคงต้องติดตามการประกาศดังกล่าวอย่างใกล้ชิดนะคะหากมีความชัดเจนใดๆแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบทันที ในช่วงนี้อยู่ในช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวในหนึ่งวันอาจมีทั้งฝนฟ้าคะนองในช่วงกลางวันมีอากาศร้อนส่วนในช่วงเช้าอาจมีอากาศเย็นสบายให้ได้สัมผัสกันบ้างในบางพื้นที่ลักษณะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและแปรปรวนเช่นนี้ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ